ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับชมเลยครับนี่ ได้ไป ตัดหญ้าครับว่าแม่นหญ้าเพียงโกลาครับนี่เป็นหญ้าแบบนี้แหละครับนี่ เอื้อนหญ้าอย่างผมก็ยังบ่รู้ครับนี่ หญ้าดอกครับไม่ว่าได้กินครับนี่ เปลี่ยนอาหาร นี่ครับเปลี่ยนอาหารให้เพิ่น นี่ครับ หญ้านี่ครับตัดมาสองรถครับนี่ ให้เพิ่นได้กินนะครับนี่ หญ้าดอก บ่บ่แม่นหญ้าเพียงกุลาครับผมได้ไป ล่องไปตัดไม้เพิ่นได้กิน นี่ครับมันก็กินอยู่นี่แหละครับ อืม กินดีอยู่เลยครับนี่ ทดลองเบิ่งเอามาทดลองเบิ่งครับ ผมไป ไล่งัวไปปล่อยงัวครับผมไปเห็นนะครับผมก็เลยตัดไม้เพิ่นกินลองเบิ่ง ครับเอางัวไปปล่อย นี่ครับ ชมเลยครับบรรยากาศเพิ่น กินดีอยู่นะครับผมว่า นี่ครับว่ามันหญ้าเพียงกุลาครับ นี่ครับ นี่ครับชมเลยครับนี่ กินดีครับนี่ นี่ นี่หญ้า เขาเอื้อนหญ้ายังผมก็ยังไม่รู้ครับนี่ ว่าแต่ว่าว่ากินดีครับผมใส่ไว้แบบนี้ครับกินดีม่วนกินดี นี่ครับ นี่ครับ งามเพราะว่างามเพราะว่าผมไปเห็นมันงาม อืม เลยว่าไอ้เพิ่นกินร่องเบิ้งครับนี่บรรยากาศครับ กำลังพากันกินครับเปลี่ยนอาหารครับเปลี่ยนอาหาร นี่ครับหมุนแล้วครับ เปลี่ยนอาหารกิน ครับ เป็นหญ้าคล้ายๆต้นดอก นี่ครับกินนะครับ กินดีนะครับ นี่ครับ กินข้ามใหญ่ นี่ครับ เป็นลูกผสมเบมาสเตอร์นะครับกินดีกินเจ๊งนี่ครับ นี่ แยกลูกออกมา ยานมครับมากิน นะครับนี่ตัวนี้กินดี <coughs> ตัวนั้นดม เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮ้าครับตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ เปลี่ยนอาหารนะครับ อากาศครึมๆนะครับ เอางัวไปปล่อย สามตัว เอาไปผูกสามตัวไปเห็นหญ้านี่นะครับงามๆก็เลยกลับมาเอาเครื่องครับเอามาเครื่องไปตัดมาสามสองรถสามรถนะครับ อยู่มา กิน อันนี้เป็นรอบสองครับรอบแรกเบิดไปแล้วรอบสองเอาอีกครับ ว่าเพิ่นกินดีป่ะครับนี่บรรยากาศครับ ทั้งนี้กินนะครับทั้งนี้ก็กินม่วนเอาม่วนเอา นี่ครับกินดี ตอนแรกเพิ่นก็นึกว่าเพ่งโอลาครับบ่แม่นนะครับ อืมเอามาใส่ก็กินก็สิเบิดแล้วครับนี่ ไปเห็นอยู่ประมาณเป็นไรแหละครับผมก็สิไปตัดมาให้งัวกินอีกครับนี่ ก็พอดีเลยครับนี่โชคดีแต่ว่าหญ้าผมก็เพ่งโอลาก็จะได้ประหยัดลงนะครับ สามสี่มื้อก็ยังดีครับนี่ครับ สามสี่มื้อก็ยังดีนะครับ เลยเอามาเปลี่ยนอาหารให้เพิ่นลองเบิ่งว่าเพิ่นสิกินบ่นะครับถือว่ากินดีครับเราทดลองเบิ่งเปลี่ยนอาหารครับนี่ ต้นหญ้า คล้ายๆดอกขาวๆครับอืม งัวน้อยกำลังกิน อืม เขามากินห้าง เนี่ย กินดีกินเก่ง นี่ครับ นี่กิน อยู่แบบนี้แหละครับช่วงว่าขังคอกยืนคอกครับ เลยเปลี่ยนหญ้าเปลี่ยนอาหารให้เพิ่นครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้ได้ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บจะให้ได้ ความไข่จะได้มี บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมน้ำนะครับหรือแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวว่าสวัสดีครับ